สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศในตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วเนาะประมาณ 18:04 นนะคะ ทุกคนก็คือว่าก็ ในตอนนี้นะคะ ก็ใกล้จะมืดแล้วเนาะคนติดตาก็พักกันแล้วนะคะ ทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็มารดน้ำนะคะ ทุกคนรดน้ำที่เขาติดตาแล้วนะคะ เพื่อ อะไรนะคะ เพื่อให้เขารากของเขายังมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้านะคะ เพราะว่าเขาพันดีมากนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าเราเว้นน้ำนะคะ อันนี้ก็เสี่ยงอยู่นะคะ เพราะว่าต้นยางเนาะพอเขาเสียแบบคล้ายๆว่าเราติดตาไปแล้วเงี้ย เขาก็ต้องการ อาหารต้องการน้ำนะคะ ก็คือต้องการน้ำนะคะ เพื่อไปบำรุงนะคะ ไปบำรุงไปสร้างเนื้อเยื่ออะไรประมาณนั้นนะคะ ในความเข้าใจของเจ๊เนาะ ก็เราก็ต้องรดน้ำนะคะ อย่าให้ได้ขาดเนาะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศในการรดน้ำยางที่ติดตาแล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกคนที่เขาติดตาแล้วนะคะ คือว่าติดตาได้ แบบว่าเกือบทุกต้นเลยนะคะ ต้อง นอกจากว่าเป็นต้นเล็กจริงๆนะคะ เขาถึงยังไม่ติดเนาะนี่ทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะ ติดตาได้แทบทุกต้นเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าเขาติดตาแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่เลย นี่นะคะ คือโล่งไปเลยนะคะ ทุกคน ค่ะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศนะคะ ในการรดน้ำตอนเย็นเนาะมาฝากทุกคนนะคะ แล้วก็จะบอกเทคนิคว่าเราจะต้องรดน้ำอย่าให้ได้ขาดนะคะ เพราะว่า เวลาที่เขาติดตาแล้วนะคะ เขาก็ต้องต้นยางนะคะ ก็ต้องการสร้างเนื้อเยื่อนะคะ เอาไป เพื่อ บำรุงตาที่เราติดแล้ว แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รดน้ำนะคะ ก็จะทำให้แบบต้นยางรากไม่ เขาไม่มีอาหารนะคะ ไปเลี้ยงนะคะ แต่อันเนี้ยต้องขอบอกว่าแต่ห้ามใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคน ห้ามใส่ปุ๋ยเป็นเด็ดขาดเลย เพราะเราติดตามใหม่ๆเนี่ยถ้าใส่ปุ๋ยไปปุ๊บนะคะ จะทำให้หน้ายางให้ตาที่เราติดตายเลยนะคะ ทุกคนใส่ปุ๋ยไม่ได้นะคะ อันนี้ข้อห้ามโดยเด็ดขาดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ในการรดน้ำเนาะตอนช่วงเย็นๆนะแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมาบอกว่าเรารดน้ำอย่าได้ขาด แต่ห้ามใส่ปุ๋ยโดยเด็ดขาดนะคะ โดยเด็ดขาดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้ามีอะไรดีๆนะคะ มาฝากทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ ทิ้งไว้นะคะด้วย เทคนิคนะคะก็คือแล้วก็สิ่งห้ามนะคะก็คือว่าห้ามใส่ปุ๋ยโดยเด็ดขาดเวลาที่เราติดตาใหม่ๆแบบนี้นะคะ นอกเสียจากว่า จะถึงเวลาที่เขาจะใส่ปุ๋ยได้เท่านั้นนะคะทุกคน